หากจาวนาต้องซื้อข้าวกิน ก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ ม.ก.พบประชาชน ช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 1 ลำปางเจ้า
นี่เธอ ฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหาร พลังงาน เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุ มก. รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกิน สร้างแผ่นดินเกิด
ขอเจิญหญิงจายปี้น้องตังหลายมาแอ่วกาดมันม่วนขนาด เจิญมาแอ่วกาดของเฮา ของขายปะเลอะ มีถั่วเน่าเมอะ หอมขาวของกิ๋นบ้านเฮามีแผวบ่านาวบ่าถั่ว จิ๊นส้มแคบหมู มีตึงปลาทูไส้อั่วฟั กแฟง แต่งตั๋วเจิญมากาดนัด ม.ก. ของกิ๋นปื๊นเมือง มีน้ำพริกห้าพริกหอม น้ำปูใส่อ่อม เอาไปกิ๋นกับหน่อไม้
บ่ดีลืมนะเจ้า มาปบกับน้าสีเขียวครอบครัว มก. หลังโควิด-19 เริ่มวันเสาร์ตี้ 2 กรกฎาคมนี้เป๋นต้นไป กาดนัดสีเขียวครอบครัว มก. สะปะของดีบ้านเฮา ตึงก๊าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง กู้วันเสาร์ 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป ตี้สถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ โทรศัพท์ 053 040 228 แล้วปบกั๋นนะเจ้า ขอเจิญต้านฮับฟังรายก๋าน มก. ปบประชาชน ช่วง น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร พบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 1 ลำปาง ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ธ.ก.ส. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และกลุ่มผู้ใจ๊น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ ในพื้นตี้จังหวัดละปูนและเจียงใหม่ กู้วันพุธ 6 นาฬิกา 30 นาที แผว 7 นาฬิกา 6 โมงเกิ่งเถิง 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ AM สเตอริโอ ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ และเป๋นสถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดินเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาปบกับรายการ ม.ก.พบประชาชน ช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร กู้วันพุธ 6 โมงเกิ่งแผว 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ ม.ก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ในระบบ AM สเตอริโอ ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ ม.ก. เจียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการนะเจ้า วันนี้ก็คงจะมาพร้อมกับทีมงานจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนนะเจ้า ก็มีท่าน ผอ. มาโนช บัวองค์ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ธ.ก.ส. ดูแลอยู่ แล้วก็ตังท่านผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 1 ลำปาง ดร. ภพพร เศรษฐพฤกษา ก็ดูแลนะเจ้า แล้วก็ฮ่วมผลิตรายการตวยกั๋น ตี้จะนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร เชื่อมโยงการผลิตตางด้านการเกษตร สู่แผนธุรกิจตางด้านการเกษตร หื้อกลุ่มเกษตรกรผู้ใจ๊น้ำบาดาลในพื้นตี้แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน มีคุณภาพชีวิตตี้ดีขึ้น ทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ฮ่วมประชาสัมพันธ์ ก็มีท่านรองศาสตราจารย์ ดร. วิโรจน์ อิ่มพิทักษ์ ที่ปรึกษาอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล และท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านตี้ 13 และเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านตี้ 28 นะเจ้า ฮ่วมเป๋นสื่อกลางในก๋านประชาสัมพันธ์เตื้อนี้ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพร สุวรรณวาจกสิกิจ ผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุ มก. ฮ่วมกั๋นพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรหื้อดีขึ้นนะเจ้า ช่วงนี้เฮาไปปบกับวิทยากรกั๋นดีกว่า ในรายการ มก. พบประชาชน ช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ตางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้า ตอนนี้เฮาอยู่กับคุณพรพิมล วงศ์เคียนนะเจ้า ก็เป๋นลูกค้า ธ.ก.ส. สาขาแม่ทะ จังหวัดลำปาง อยู่เลขตี้ 68 หมู่ 4 ตำบลบ้านบอม อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางเจ้า ก็เป๋นประธานวิสาหกิจชุมชน PGS แม่ทะนะเจ้า และตี้สำคัญเปิ้นก็เข้าร่วมโครงการพิเศษของ ธ.ก.ส.
โดยเฉพาะแหล่งน้ำในไร่นานะเจ้ารายละเอียดเป็นจะได้เฮาไปอู้คุยกับเปิ้นกันดีกว่า กับรายการมก.พบประชาชน ช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร กับตังธกสฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ก็มีท่านผอ.มาโนชบัวองค์ เป็นผู้อำนวยการธกสฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนร่วมกับตังดร.ภพพรเศรษฐพฤกษานะเจ้าผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต1ลำปางนะเจ้าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้น ออกอากาศทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าพบกับคุณพรพิมลวงเคียนกันก่อน สวัสดีเจ้าคุณพรพิมลเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้าคุณพรพิมลเจ้าก็คงมาเล่าให้ฟังเนาะถึงโครงการพิเศษของธกสเฮาเนาะโดยเฉพาะสินเชื่อที่จะมาช่วยให้เกษตรกรเฮานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะแหล่งน้ำในไร่นา มีที่มาจะใดถึงเข้าร่วมโครงการนี้กับเจ้า
เริ่มแรกนะเจ้า ทำเกษตรอินทรีย์เจ้าแล้วไปขายของอยู่ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดลำปางอะเจ้าแล้วพอดีหัวหน้าสินเชื่อสาขาแม่ทะเดินนะเจ้า แล้วด้วยที่ว่าเฮาขึ้นป้ายฟาร์มก็คือสุขใจออร์แกนิกฟาร์ม at แม่ทะ พอเปิ้นหันกำว่าแม่ทะเปิ้นก็เลยเข้าไปถามเจ้าว่าเนี่ยมีปัญหาอย่างกอ เมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยที่บ้านน่ะ ปกติใจบ่อน้ำตื้นนะเจ้า ประมาณ12 เมตรแต่ว่า ปีนั้นนะมันแล้ง แล้วก็บ่ได้แล้งเดือน2 เดือนแล้ง3 เดือนป่ายเจ้า
อืมเจ้า
ก็ยังเฮาขาดโอกาส เสียโอกาสนะเจ้าแล้วพอดีเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำก็คือแหล่งน้ำในไร่นา
เจ้า
ก็ถามเจ้าหน้าที่เป็นไปเหมือนกันเจ้าว่าจะต้องเนี่ยอย่างใดพ่องแล้วอัตราดอกเบี้ยเป็นใด ระยะเวลาปลอดหนี้กี่ปีระยะเวลาผ่อนส่งกี่ปีเจ้า เปิ้นก็เลยฮื้อเข้าไปอู้ตี้ธกสเจ้า หลังจากนั้นที่เข้าไปก็ค่อนข้างจะได้รับความสะดวก
และ
คำตอบก็อย่างที่บอกก็คือรายเดียวก็ได้
เจ้า
อัตราดอกเบี้ย 4% ระยะเวลา ปลอดดอก2 ปี ระยะเวลาผ่อนชำระรวมถึงระยะเวลาปลอดดอกอ่ะ10 ปีเจ้าตอนนี้มันไปแล้ว1 ปีเจ้าปีละ20,000ค่ะ
ก็ถือว่าเราก็ได้เข้าร่วมโครงการนี้กับทางธกสเนาะเป็นโครงการแหล่งน้ำในไร่นา
เจ้า
ก็สามารถจะมาช่วยในเรื่องของการเกษตรเราได้เอนาเจ้าเนาะเจ้าตอนนี้เราก็เข้าร่วมโครงการมาแล้วก็ดำเนินการมาเรียบร้อยละเอนาเจ้าเนาะเจ้า
เจ้า
ในพ่องกิจกรรมในไร่นา หลังจากที่เราได้แหล่งน้ำในมาช่วยในเรื่องของการเกษตรเราทำกิจกรรมอะไรอย่างจะได้พ่องในพื้นที่การเกษตรเราเนี่ยเจ้า
เจ้า พอได้รับงบสนับสนุนมาอันดับแรกก็คือเจาะบาดาลนะเจ้า
เจ้า
ขอเล่าให้ฟังนิดนึงเจ้าคือตีบ้านเนี้ย โดยที่ว่าหาข้อมูลเบื้องต้นก็คือในพื้นที่เฮาอ่ะ มีน้ำก่อไอ้นะเจ้า แล้วก็หาผู้รับเหมา หาข้อมูลนะเจ้าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแอปที่จะช่วยเฮาได้ก็คือบาดาลโฟไทยนะเจ้าอย่างน้อยก็เป็นข้อมูลต้นและหลังจากนั้นก็คือหาผู้รับเหมา
เจ้า
หาหลายๆเจ้าเจ้า
อืมเจ้า
พอมาได้ด้วยที่ว่า ถามคนที่ ฮู้จักตัวเจ้าเปิ้น เคยใจกับ ผู้รับเหมารายเนี่ย เอาง่ายๆนะเจ้าถ้าคนเฮา เหมือนกับถ้าแบบประทับใจคงแบบใจบริการรอบสองแม่นก็เจ้าแล้ว
<laughs> เจ้า
เจาะบาดาลเนี่ยมันค่อนข้างจะ หลายตังอยู่เจ้าในเมื่อเปิ้นใจผู้รับเหมารายเดิมแสดงว่าก็ต้องมีดีเจ้าก็เลยติดต่อไป เจาะไป80เมตร ใจในพื้นที่3ไร่เจ้า ใจในผักผลไม้ณตอนนี้ก็มี ชมพู่ ฝรั่ง น้อยนาเจ้า แล้วก็กำลังลงเพิ่มก็คือ อะโวคาโดส่วนผักนี่ก็จะเป็น พืชผักเมืองหนาวก็จะเป็นหมูคะน้ากวางตุ้งอะไรอย่างมูนี่ตยและรวมถึงหมูสลัดเจ้าสลัดก็จะมีหลายๆอย่าง รวมถึงผักพื้นบ้านตยนะเจ้า
เจ้า
มีตั้งแต่เชียงดาขึ้นนะเจ้า
อ๋อเจ้า ก็คนกำลังนิยมพอดีเลยเนาะผักพื้นบ้านนะเจ้า
เจ้าเจ้า
เพื่อสุขภาพนะเจ้าเนาะ ผักผลไม้เหล่านี้เราก็ทำแบบเป็นอินทรีย์เองอะเจ้าออร์แกนิกเองเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
สุขใจออร์แกนิกฟาร์มแอดแม่ทะเฮาเนาะตอนนี้เราทำการเกษตรหมู่นี้นี่เราก็คือมีความปลอดภัยแล้วก็หลังจากตอกน้ำบาดาลมาใช้ในพื้นที่การเกษตรเข้าร่วมโครงการแหล่งน้ำในไร่นาของสินเชื่อพิเศษของธกสเฮาแล้วเป็นใดพ่องเจ้า
เจ้า
พืชผลการเกษตรให้ผลผลิตดีกะว่าเป็นจะใดพ่องเจ้าหลังจากได้น้ำมาเรียบร้อยแล้วมาใจเรื่องการเกษตรอะเจ้า
ต้องขอขอบคุณโอกาสของธกสที่เปิ้นหยิบยื่นมานะเจ้าพอหลังจากที่เรา ได้สินเชื่อมาก็มาเจาะ บ่มีปัญหาเรื่องน้ำเลยเจ้าและที่สำคัญก็ย่างเรามีผลผลิตต่อเนื่อง เจ้า ก็สามารถ
เจ้า
ป้อนลูกค้าป้อน ตอบสนองการตลาดนะเจ้า
เจ้า
ตึงเอาตึงลูกค้าเจ้าก็
ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นนะเจ้า จากตี้ว่าถ้าเป๋นผักทั่วไปอะ มันจะใจ๊เวลาประมาณ 45 วันแม่นก่อเจ้า
เจ้า
ถ้าขาดน้ำ 3 เดือน 3 เดือนป๋าย ตี้ว่า 3 เดือนเกิ่ง มันหมายถึงว่าขาดรายได้ไป 5 เดือนเลยนะเจ้า
อืม
บวกกับตี้จะเริ่มใหม่อะค่ะ
เจ้า
ก็เยียะหื้อบ่มีปัญหาตรงหั้นละเจ้า
อ๋อ ก็ผลผลิตการเกษตรก็ดีเนาะ บ่มีปัญหาเรื่องน้ำแล้งนะเนาะ
เจ้า พอมีน้ำอะค่ะ
เจ้า
ก็เยียะหื้อเฮาได้ต่อเนื่องเนาะเจ้า
เปิ้นว่า
มีผลผลิตออกต่อเนื่องเจ้า
เจ้า เป๋นโครงก๋านตี้ดีเนาะ อู้เถิงว่าแหล่งน้ำในไร่นาของ เป๋นโครงก๋านสินเชื่อพิเศษของ ธ.ก.ส. เนี่ยนะเจ้า อันนี้สำหรับเกษตรกรตี้เปิ้นสนใจ๋นี่ก็ยังสามารถเข้าร่วมโครงก๋านนี้ได้ อี้แม่นก่อเจ้า เปิ้นมีเงื่อนไขอะหยังพิเศษแหมก่อเจ้า คุณพรพิมลเจ้า
ไปติดต่อตี้ ธ.ก.ส. ของตี้ใก้บ้านได้เลยเจ้า เพราะว่ามีโครงก๋านหลายๆ โครงก๋าน ทั้งนี้ทั้งนั้นอะ เข้าไปอู้ไปถามได้เลยเจ้า แล้วก็เจ้าหน้าที่ค่อนข้างจะหื้อกำแนะนำตี้ดีอะเจ้า
เจ้า คือเกษตรกรลูกค้า ธ.ก.ส. หรือว่าผู้ตี้อยากจะได้น้ำเนาะ เอามาใจ๊เรื่องของการเกษตร เฮาก็มีโครงการพิเศษนี้หื้อเหมือนกั๋นเนาะ ของ ธ.ก.ส. นะเจ้า แหล่งน้ำในไร่นาเนาะ เป๋นสินเชื่อตี้จ้วยหื้อเกษตรกรนั้นสามารถจะเอามา เปิ้นฮ้องว่ามีน้ำตอกแป๊บ ตอกน้ำบาดาลบ้านเฮาเองเนาะ เจ้า แล้วก็
เจ้า
จะมาใจ๊ในเรื่องของการเกษตร อู้เถิงผักผลไม้ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นก็นิยมบริโภคกั๋นอยู่ละ โดยเฉพาะเฮาทำเรื่องของการเกษตรตี้มีความปลอดภัยเนาะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เฮาเป๋นของอินทรีย์เลยเนาะ เป๋นขั้นสูงเลย บ่ใจ๊สารเคมีเลย อี้แม่นก่อเจ้า คุณพรพิมลเจ้า
แม่นเจ้า แล้วตี้สำคัญนะเจ้า บ่ได้ คือรับรองเองนะเจ้า มีหน่วยงานเข้ามารับรองก็คือเป๋นของมูลเกษตรอินทรีย์ไทยอะเจ้า ภายใต้มาตรฐานของ มกอช นะเจ้า บ่ได้กึ๊ดขึ้นเองนะเจ้า
<laughs> เจ้า มั่นใจ๋ได้เนาะ คุณภาพ ความ
ค่ะ
ปลอดภัยของสินค้า เพราะเดี๋ยวคนเปิ้นก็นิยมบริโภคผักตี้มีความปลอดภัย ผักตี้มีคุณภาพเนาะ ยิ่งได้ฮับมาตรฐาน เจ้า อี้ก็ซ้ำได้ขายดีเนาะ ขายครัวดี ก็ทำหื้อเฮามีรายได้อย่างต่อเนื่องว่าอั้นเต๊อะนะเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้า ก็ถือว่าเป๋นเรื่องตี้ดีนะเจ้า ตี้เฮาจะมีน้ำใจ๋เรื่องของการเกษตรนะเจ้า แล้วตะกี้อู้มากำว่าผักผลไม้ตี้เฮาเยียะขึ้นมาเนี่ย เฮาเน้นตลาดตี้ไหนจะใด เพิ่มเติมแหมสักหน้อยได้ก่อเจ้า
เจ้า ได้เจ้า ณ ต๋อนนี้ขายอยู่ตี้กาด ตลาดเกษตรกรจังหวัดลำปางนะเจ้า ประมาณบ่าย 2 เป๋นต้นไปนะเจ้า เสาร์อาทิตย์ 6 โมงเถิงบ่าย 2 เจ้า วันศุกร์นี้บ่าย 2ถึงประมาณทุ่มหนึ่งเจ้า
เจ้า
ทุ่ม 2 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเจ้า
อืมเจ้า
แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ก็คือ6 โมงถึงบ่าย 2เจ้า
เจ้า ก็สามารถไปอุดหนุนกันได้เอนะเจ้าเนาะเจ้า
แม่นละเจ้ายินดีเลยเจ้า
<laughs> แล้วสามารถจะติดต่อคุณพรพิมลวงเคียนเนาะเจ้าประธาน วิสาหกิจชุมชน PGS แม่ทะนะเจ้า แล้วก็เปิ้นฮ้องว่าสุขใจออร์แกนิกฟาร์มแอดแม่ทะเนี่ยนะเจ้า ก็อยากจะติดต่อใครได้ผักผลไม้ที่มีความปลอดภัยจะเอี้ยนะเจ้า
เจ้า
จะติดต่อช่องทางไหนจะได้ได้พ่องกับเจ้า
มีอันดับแรกนะเจ้าเบอร์โทร 090-319-6262 นะเจ้า มี LINE ID บ้านพี่เจ้า 1543 เป็นภาษาอังกฤษนะเจ้า BANPEE เจ้าบ้านพี่
<laughs>
1543 แล้วก็มีอีเมลค่ะ อันนี้ดีกว่าเจ้ามีเพจด้วยนะเจ้าสุขใจออร์แกนิกฟาร์มเจ้า
เจ้า อ๋อ เพจสุขใจออร์แกนิกฟาร์มแอดแม่ทะนี่ตัวกับเจ้า
เจ้า แอนแมทะเจ้า หรือว่ามี
<laughs> นะ
Facebook เจ้าพรพิมลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ search เข้าไปได้เลยเจ้า
เจ้า อืม เจ้า แสดงว่าโครงการของธกสโครงการพิเศษสินเชื่อ แหล่งน้ำในไร่นานี่ อันสามารถจะทำให้เรามีการทำกิจกรรมทางการเกษตรปลูกพืชผักผลไม้พืชผักผลไม้ได้มีรายได้ต่อเนื่องคุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอนอีแม่งกับเจ้า
เจ้า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเกษตรกรรายย่อย ตัวน้อยๆอะเจ้ามีโอกาสเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายเจ้า เพราะตอนแรกนี่ กำว่าธกสก็คือต้องรวมกลุ่ม และ ซึ่งมันค่อนข้างจะ ยุ่งยากเนาะเจ้าเพราะเขาไปให้เปิ้นมาเหมือนกับ มาเซ็นรับรองเฮาซึ่ง บางเตื้อเนาะเจ้าเฮาเป็นฝ่าย เป็น เปิ้นก็บ่กล้ากันเนี่ยเจ้า แต่พออันเนี้ย
อืม
มันก็เลยย่างเฮาเข้าถึงสถาบันการเงินได้ง่ายขึ้นเจ้า
เจ้า ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเนาะ
ดีมากค่ะ
เจ้าเป็นโครงการที่ดีนะเจ้าโครงการเปิ้นฮ้องสินเชื่อพิเศษเนาะ สำหรับแหล่งน้ำในไร่นานะเจ้าเป็นโครงการแหล่งน้ำในไร่นาสำหรับเกษตรกรรายย่อยนะเจ้าอันนี้ก็สามารถจะติดต่อธกสใกล้บ้านตั้นก็ได้เนาะแต่ของคุณพรพิมลวงเคียนก็เป็นลูกค้าธกสเฮาที่สาขาแม่ทะจังหวัดลำปางนะเจ้าเปิ้นก็อยู่เลขที่68หมู่4ตำบลบ้านบอมอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางประธานวิสาหกิจชุมชน
เจ้า เจ้า
PGS แม่ทะ แล้วก็สุขใจออร์แกนิกฟาร์ม แอทแม่ทะนะเจ้าอยากจะฝากช่วงท้ายถึงเกษตรกรผู้ใจน้ำหรือว่าผู้ที่สนใจเรื่องของการเกษตรเนาะที่มีความปลอดภัยอินทรีย์จีอี้ตัวเนี่ยอยากจะฝากอะไรอย่างถึงเปิ้ลในช่วงท้ายเจ้า
ฝากว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหานะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นเรื่องสินเชื่อเอนะเจ้า หรือว่ามีปัญหาอะหยังต่างๆ ธ.ก.ส.จ้วยได้เจ้า เข้าไปปรึกษาเลย แต่ตี้สำคัญน่ะ ถ้าจะหื้อดีหรือหื้อง่ายหื้อโวย แผนธุรกิจเจ้า อย่างน้อยเฮาเยฮู้ คือเงินกู้อะเนาะ ก็จะต้องมีแหล่งตี้มาของรายได้ เปิ้นถึงจะมั่นใจ๋อะเจ้า จ้วยมีแผนหื้อเปิ้นหน้อย บ่ใจ้อะหยังก็บ่ฮู้ เอ๊ะ มันก็ยังว่านะเจ้า อันนี้คือเปิ้นหันตลาดเฮาชัดเจนนะเจ้า
เจ้า
เปิ้นถึงกล้าสนับสนุนนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็ถ้าต๋อนนี้ตี้มาแรงก็คงต้องเป๋นอินทรีย์ เป๋นออร์แกนิกอะค่ะ
เจ้า
มันก็เหมือนกับเป๋นเทรนด์นะเนาะ
แม่นเจ้า
เจ้า
เพราะว่าคนฮักสุขภาพนักขึ้นว่าจะอั้นเต๊อะเนาะ เจ้า
แม่นเจ้า
เจ้า
เทรนด์มาตังนี้อะเจ้า มันก็เหมือนกับเปิ้นก็จะฮับพิจารณานักขึ้นอะเจ้า
เจ้า แล้วกรณีตี้อยากจะได้มาตรฐานเนาะ ฮับก๋านรับรองนี่ ใจ๊เวลาเมินก่อเจ้า คุณพรพิมล วงศ์เคียนเจ้า กว่าจะได้ฮับมาตรฐานเนี่ยเจ้า เฮาต้องเยียะจาใดพ่องก่อเจ้า
เมินเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า ถ้าอันนี้ถ้าสนใจ๋รายละเอียดนี้ ติดต่อไปตี้ของมันจะมี PGS ของแต่ละจังหวัดนะเจ้า ภาคเหนือเฮาก็จะมีกู้จังหวัดอะค่ะ หรือติดต่อไปตี้มูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยเจ้า เปิ้นก็จะแนะนำมา ส่วนระยะเวลาในก๋านตั้งแต่เฮาทำจ๋นเถิงปรับเปลี่ยนจ๋นเถิงได้ใบรับรองอะ ถ้าเป๋นพืชล้มลุก ระยะเวลาปรับเปลี่ยนนะเจ้า กำว่าปรับเปลี่ยนหมายถึงเฮาเลิกใจ๊ปุ๋ยใจ๊ยาเคมีมา ถ้าเป๋นพืชล้มลุก 1 ปี๋เจ้า แล้วถึงจะมีก๋านตรวจแปลง แล้วถึงจะได้ใบรับรองก็คือเข้าปี๋ตี้ 2 แต่ถ้าเป๋นไม้ผลก็คือ 18 เดือนเจ้า ระยะเวลาปรับเปลี่ยน แล้วหลังจากนั้นถึงจะได้อะเจ้า
น่าสนใจ๋นะ สามารถจะไปแลกเปลี่ยนเฮียนฮู้กับกิจกรรมเหล่านี้ได้นะเจ้า โดยเฉพาะปรึกษาเรื่องของ สอบถามเรื่องของแหล่งน้ำในไร่นา เป๋นโครงการสินเชื่อของ ธ.ก.ส. ตี้อยู่ ธ.ก.ส. ใก้บ้านต้านก็ได้ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณพรพิมล วงศ์เคียนนะเจ้า ประธานวิสาหกิจชุมชน PGS แม่ทะ สุขใจออร์แกนิกฟาร์ม แอทแม่ทะก็ได้นะเจ้า ก็อยู่เลขตี้ 68 หมู่ 4 ตำบลบ้านบอม อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ก็มาอู้คุยกับเฮาในวันนี้ตี้เข้าร่วมโครงการพิเศษของ ธ.ก.ส. นะเจ้า เป๋นสินเชื่อแหล่งน้ำในไร่นา ทำหื้อเปิ้นสามารถทำการเกษตรได้อย่างต่อเนื่อง มีรายได้อย่างยั่งยืน คุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอน โดยเฉพาะการทำเกษตรอินทรีย์นะเจ้า ปิ๊กมาปบกั๋นในเตื้อหน้าเนาะ เบอร์โทรศัพท์กั๋นหน้อยเจ้า คุณพรพิมลติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ไหนพ่องแหมกำนึ่งเจ้า
0903196262 เจ้า
เจ้า แหมกำนึ่งเจ้า
0903196262 เจ้า
เจ้า ก็ติดต่อคุณพรพิมลได้เลยนะเจ้า วันนี้ขอบคุณจ๊าดนักตี้มาแบ่งปันประสบการณ์หื้อท่านผู้ฟังครอบครัว มก. กั๋น กับรายการ มก. พบประชาชน ช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร กู้วันปุ๊ด 6 โมงเกิ่งแผว 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออนไลน์ทั่วโลก กับข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปะกั๋นได้ในเตื้อหน้า ยินดีจ๊าดนัก สวัสดีเจ้าคุณพรพิมล วงศ์เคียน สวัสดีเจ้า
ยินดีเจ้า สวัสดีเจ้า
เจ้า
นี่นี่เธอ ฟังอะไรอยู่เหรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆ เอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ